อ่าสวัสดีครับนักเรียนเนาะ ในช่วงหยุดออนไลน์ในวันนี้เนาะ ในบทที่สี่ลูกในบทที่สี่ก็จะเขาเรียกว่าผลการวิเคราะห์ข้อมูลเนาะผลการวิเคราะห์ข้อมูล อ่าตัวนี้เนาะ อ่าส่วนใหญ่ ที่จะมาถึงตรงนี้ได้เนาะ เราต้อง อ่าส่งแบบประเมินส่งแบบสอบถามส่งแบบสำรวจไปเรียบร้อยแล้ว เนาะ ในบทที่สี่เนี่ย <coughs> จะเป็นการเอาผล ที่ได้จาก แบบสำรวจแบบประเมินใน Google Form มามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนาะจะเปิดดูแป๊บหนึ่ง จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ๋อสักครู่นะครับปิดเด็ดไป โอเค จะเป็นประมาณนี้เนาะเนี่ยก็จะเป็นคำถามที่เราเคยทำไปแล้ว แล้วก็อันนี้คือคำตอบที่เขาตอบมาแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ spreadsheet ที่เราทำไว้ นะเช่น เป็นสำเนาอะไรต่างๆที่ ที่ครูให้ทำในอาทิตย์ อาทิตย์ก่อนเนาะอืม จะเป็นประมาณนี้เนาะ แบบนี้กำลังมาอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นอันนี้คือรูปแบบที่ครูทำมันค่อนข้างผิดนะลูก แต่ของเราทำถูกแล้วนะครับ ซึ่งเราจะได้ค่าออกมา เนาะ อันนี้เป็นค่าที่อยู่ในการตอบกลับนะซึ่ง เดี๋ยวเราเข้ามาเปิดดู ตอนที่ฟังคลิปนี้เสร็จแล้วเนาะ ในบทที่สี่เนี่ย <coughs> อันนี้เป็นตัวอย่างที่รุ่นพี่ทำไว้ เนาะเราในส่วนที่ครูส่งให้ก็จะเป็นจุดๆเนาะในบางอย่างเงี้ยนะเราก็ใส่ชื่อเรื่องเราเข้ามานะครับแล้วก็พวกนี้ก็ไว้ตามเดิมเนาะเพราะเราค่าที่เราใช้เราจะใช้เหมือนเดิมคือค่าตัวนี้ ค่าเฉลี่ย แล้วก็เนี่ยค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะ <coughs> แล้วก็ในสองตอนที่เราทำไว้ตอนที่เราทำแบบประเมินเห็นไหมก็จะโผล่มาตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็เอามาปรับแก้เนาะให้มันเป็นของเราเอง เนาะในบางส่วนที่มันไม่ใช่ของเราเช่น อันนี้เห็นไหมอ่าเนี่ยมันไม่ใช่ของเราเนาะเราก็ปรับแก้ให้เรียบร้อย ส่วนตอนแรกนะเขาจะเรียกว่าผลการวิเคราะห์ข้อมูลตอนที่หนึ่งอย่างนี้เนาะตอนที่หนึ่งเนี่ย <coughs> เขาจะเรียกว่าข้อมูลทั่วไปนะในแบบสอบถามที่เราทำไว้เนาะ อ่ามันจะมีอะไรบ้างที่เราทำจะมีเพศเนาะมีเพศ แล้วก็หน้าต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ยจะเป็น อ่าเป็นระดับชั้นเห็นไหมแล้วก็เป็น อันนี้ไม่ได้แก้นะลูกนะเป็นอายุอ่า อ่า เราควรทำอย่างไร <coughs> เพศเนี่ย มันจะอยู่ในนี้เห็นไหมแป๊บนึงนะครูแบ่งหน้าจอเป็นครึ่งหนึ่ง อ่าอะไรเอ่ย แป๊บหนึ่งนะเอาไว้ตรงไหนเนาะเมื่อกี้ อ่าอยู่นี่อ่าอยู่นี่เห็นไหม เพศเห็นไหมมันจะมีระบุไว้เลยว่าสิบในการตอบกลับของเรามันจะมีเห็นไหมว่าจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ชายอย่างกี่เปอร์เซ็นต์เราก็มาใส่ตรงนี้เห็นไหมลูกเห็นไหมอ่าในนี้มันจะบอกไปเลยว่ากี่คนเห็นไหมกี่เปอร์เซ็นต์มันจะบอกไว้เลยนะครับเนี่ยข้อสรุปคำถามแยกรายการอย่างเงี้ยนะอ่าอันนี้เป็นคำถามอันนี้เป็นข้อสรุปเห็นไหมมันจะบอกไว้เลยผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คนเห็นไหมเรา เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาใส่ตรงนี้อ่าเห็นไหมอันนี้ไม่ตรงนะลูกแต่ว่าครูยกตัวอย่างเฉยๆเนาะในเพศเนี่ยมันจะอยู่ในชีตที่เราทำด้วยนะที่ตอนเขาแยกมาเราก็ไปนับจำนวนเอาเนาะแล้วมันรวมกี่คนทั้งหมดตามที่จำนวนที่เราต้องการแล้วก็มันจะต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกอันนี้บวกกันต้องได้ร้อยเสมอนะสองอันนี้เนาะเหมือนกันนะครับในเหมือนกันในทุกๆส่วนก็คือพอเราได้ส่วนเพศแล้ว <coughs> อันนี้ก็เหมือนกันระดับชั้นอายุก็เหมือนกันก็อยู่ตามนี้เนาะเห็นไหมระดับชั้นเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เราก็มาใส่ใช่ไหมครับที่เราครูระบุให้เป็นห้องก็เพื่อให้มันง่ายต่อการใส่เห็นไหมอ่าระดับชั้นอายุก็เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ยังเหมือนกันอ่าพอเข้าใจแล้วเนาะอ่าพอเขาเข้าใจเสร็จแล้วอ่าเราก็จะกลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในจำนวนร้อยละเห็นไหมถ้าเราใส่ตามที่เราดูใน Google Form เนาะอ่าในตอบกลับมาตอบกลับเนาะเอาเขียนตัวสื่อสวยๆหน่อยตอบกลับใน Google Form นะครับอ่านี่เนาะเราจะมาอธิบายตารางอ่าอันนี้มันข้ามไปเนาะครูขอมาอธิบายตารางนี้ระดับชั้นเนาะระดับชั้นเนี่ย <coughs> เราดูง่ายๆเลยครูจะมีอ่าอันนี้ไว้ให้แล้วนะจากตาราง สี่จุดสอง เนี่ยเนาะแล้วก็ก็ครูก็จะมีตัวนี้ไว้ให้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักเรียนระดับชั้นมอะไรจำนวนกี่คนคิดเป็นละเท่าไหร่ก็เอาจากตรงนี้มาใส่เนาะอันนี้เขาไม่ได้เรียงจากห้องหนึ่งมาเนาะเขาห้องเก้ามาก่อนเนี่ยสิบเก้าคนเห็นไหม สามสิบห้าจุดแปด ก็มาใส่ตรงนี้คิดเป็นร้อยละต้องต้องมีคำว่าคิดเป็นร้อยละแล้วลูกนะคิดเป็นร้อยละคิดเป็นร้อยละเห็นไหมจำนวนก็คิดเป็นร้อยละอันนี้คือการอธิบายตาราง <coughs> นะเขาเรียกว่าการคอลัมน์นี้เนาะเขาเรียกว่าการอธิบายตารางตารางนะเหมือนกันครับทั้งสามอันเรามีสามหัวข้อเนาะมีเพศระดับชั้นและก็อายุนั้นอธิบายเข้ามาสามอันจบตรงนี้ง่ายๆนะครับตอนที่สองก็เหมือนกันตอนที่สองเราก็เปลี่ยนช่วงนี้เปลี่ยนช่วงการสำรวจนี่เนาะเป็นของเราซะ เห็นไหมให้เป็นของเรานะตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวครูจะไปดูฟอร์มอีกทีแล้วส่งตามไปให้เนาะ นี่เขาเรียกฟอร์ม ในนี้เห็นมันจะมีตารางเป็นไม่เห็นไหมอ่า ตารางที่มีค่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไง rating scale scale ห้าระดับที่เราใช้เนาะเขียนผิดอีกแล้วเอาเขียนอย่างนี้ดีกว่าเอาเอาภาษาไทยดีกว่า มาตราส่วน ห้าระดับนะที่เราตั้งกันไว้เนาะเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือมากที่สุดมากปานกลางน้อยน้อยที่สุดเนี่ยเราก๊อปของตัวเองมาใส่ด้วยที่ครูให้ทำในตาราง ประเมินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> แล้ว เราก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะในค่าที่เราทำไว้ที่ครูสอนทำค่า x bar เห็นไหมที่เราทำในในในชีต ทำในชีตที่แปลงมาจาก Google Form เห็นไหมอ่านั่นแหละที่เราครูให้ทำสองอันเห็นไหม อันนี้คือ อันนี้คือค่าเฉลี่ย อันนี้คือส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานอ่าเนาะ เราก็เอามาใส่ได้เลยนะครับของเรามันจะมีหัวข้อใหญ่ตรงนี้หนึ่งหัวข้อนะสมมติมาแทรกตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง อันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม อย่างนี้นะสมมติครูยกตัวอย่างแค่ตรงนี้ หัวข้อใหญ่อาจจะเป็นด้าน อะไรจุดๆของเราเนาะ หนึ่งจุดหนึ่ง เราค่าเฉลี่ยเท่าไหร่เราก็เอามาใส่ตรงนี้อ่าใช่ไหม สามจุดหก สามจุดแปดเก้า สามจุดสี่เจ็ด เราอ่านค่าตรงนี้จากตรงไหนอ่าเรากลับมาดูตรงนี้เห็นไหม สามจุดสี่เจ็ด มันอยู่ระหว่างนี้ อ่าจนถึง มันอยู่ระหว่างนี้เห็นไหม สามจุดสองจุดห้าหนึ่ง ถึง สามจุดห้า มันคือพอใจปานกลางเห็นไหมมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมอันแรกอันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ พอ สามจุดแปดเก้า มันก็อยู่ในช่วงของ สามจุดห้าหนึ่ง ถึง สี่จุดห้าศูนย์ ก็คือพอใจมาก สามจุดหก ก็อยู่ในช่วงเดียวกันนะครับก็คือ สามจุดห้าหนึ่ง จุดสี่จุดห้าศูนย์ นั่นก็คือค่าตรงนี้อันนี้ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดสาม เนี่ยเราเอาค่าตรงนี้มาอ่านเนาะคือการอ่านค่าตรงตรงนี้นะส่วน เอส ดี เราก็เอามาใส่นะ เอส ดี คือ เป็นการมองว่าถ้า มันอยู่ใกล้เคียงกันแสดงว่าข้อมูล ไม่กระจายตัวนะข้อมูล ข้อมูลไม่กระจายตัวแค่นั้นเองเนาะ เราก็มาใส่ให้ครบห้าด้านของแต่ละกลุ่ม เนาะใส่ตามนี้เลยนะครับก๊อปมาวางแล้วก็ไปดึงตัวเลขมาใส่แล้วก็อ่านค่าตามที่เราตั้งไว้ของเราเห็นไหมตรงนี้ พอเสร็จแล้วปุ๊บ <coughs> เราก็จะมาอธิบายตารางตารางตรงนี้ที่เราทำนี่คือตาราง สี่จุดสี่ เนาะ อ่า น่าจะถูกแล้วนะครูน่าจะไฟล์นี้น่าจะโอเคน่าจะถูกละ อ่าตาราง สี่จุดสี่ เดี๋ยวถ้าไม่ผิดยังไงเดี๋ยวครูไปแก้ในฟอร์มที่จะส่งให้เนาะ อ่าเสร็จแล้วเราค่อยมาอธิบายตาราง อธิบายตาราง ง่ายๆเลยเนาะ เราก็ยกตั้งแต่ตัวแรกเช่นเราจะเขียนว่า กลุ่มประชากรนะครับสำรวจความพึงพอใจด้านการ ด้านที่หนึ่งอ่ะของเราไม่ได้ที่หนึ่งใช่ไหมด้านที่หนึ่งด้านเรื่องอะไร อันนี้ขอขอยกมาเป็นด้านนี้เอานักเรียนนักเรียนเอามาใกล้ๆหน่อย นักเรียนดูแลตัวเองเพื่ออะไรเนี่ยเนาะตรงนี้ น่าจะอยู่ด้านล่างนะครับนี่ด้านนักเรียนดูแลตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงการละโลหิตจางคิดเป็นค่าเฉลี่ย สามจุดห้าแปด เห็นไหม ส่วนเป็นปัญหา หนึ่งจุดศูนย์ห้า เนาะเงี้ยแล้วก็มาพิมพ์ไล่ลงมา ไล่ลงมาตั้งแต่ด้านที่หนึ่งจนถึง ตั้งแต่ด้านที่หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง มีอะไรนะ หนึ่งจุดหนึ่ง มีอะไรสมมติ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นไปนี้ด้านนักเรียนมีความรู้เรื่องของโลหิตจางเพียงใดคิดเป็นค่าเฉลี่ย สามจุดสี่เจ็ด ส่วนหนึ่งเป็นปัญหา ศูนย์จุดแปดห้า อยู่ในระดับพอใจปานกลางเงี้ย เราอธิบายทีละตารางทีละช่องที่เราทำเนาะ สมมติว่าเรามีห้าด้าน ในแต่ละด้านมีสาม มีสามข้อประเมินคำถามเราก็จะมีประมาณสิบห้า สิบห้าแบบเออสิบห้า สิบห้าการอธิบายลงมาแบบนี้เรียงกันมาเลยไม่ต้องแยกข้อนะครับใส่ออกมารวมๆกันแบบนี้เลย เนาะอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นด้านที่หนึ่งของอ่าตรงนี้ก็เป็นที่สองเห็นไหม พี่เขาไม่ได้แยกแบบเราเนาะเห็นไหมอ่า พอที่สามก็จะลงมาแบบนี้เห็นไหมก็เราลงมาเรื่อยๆเห็นไหมครับ มาเรื่อยๆแบบนี้อ่าจนเสร็จข้อสุดท้ายเนาะ เห็นไหมจนเสร็จข้อสุดท้าย <coughs> แล้วยังไงต่ออ่า แล้วค่อยมาสรุปเห็นไหมสรุปสรุป เอางี้ให้เสร็จก่อนเนาะ ไม่มีตัวนั้นอันนี้พี่เขาไม่ได้ใส่คำว่าค่าเฉลี่ยบางทีมันจะมีวงนี้ มันจะมีวงเล็บ x bar เนาะ ใครไปทางมีวงเล็บ เอส ดี ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรลูกเอาแต่ตัวหนังสือมาก็ได้เนาะ พิมพ์มาอย่างนี้ก็ได้นะครับพิมพ์มาเรื่อยๆ ถ้า ทำเสร็จแล้วมันจะมีส่วนนี้คือส่วนสรุปเห็นไหมครับสรุป ถ้าคิดว่าเราสรุปได้ไม่สวยหรูเหมือน คือมันเป็นการคัดกรอง ข้อความข้างในว่า เราต้องมาอ่านตารางแต่ละตารางว่าไอ้เนี้ย สามจุดห้า เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเห็นไหมดูจากทั้งหมด สามจุดห้าหนึ่ง มันก็คือคนประเมินนะก็อยู่ในความพอใจมากในเรื่องของ การรับประทานอาหารของกลุ่มคนพฤติกรรมการรับประทานอาหารของกลุ่มคนที่มีภาวะโลหิตจางเพื่อส่งเสริมด้านสุขภาพเห็นไหม เราต้องมาตีความตารางของเรานะแล้วก็มาสรุป ที่เราข้อความทั้งหมดเนี่ยมาใส่แล้วก็มาสรุปแต่ถ้าอยากให้ง่ายนะครับ รุ่นพี่แกทำไปแล้วคือเอา เอาด้านเนี้ยเอาสรุปทุกอย่างเนี่ย ที่เราทำมาเมื่อกี้เนี่ยสรุปตรงเนี้ย ด้านเนี่ยจากตารางเนี่ยก๊อปมาหมดเลยเนี่ย เอาไปใช้เอาไปใส่ในอะไร เอาไปใส่ใน เอาไปใส่ในอะไรดีอ่าเอาไปใช้ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ในการสรุป อ่าบางคนใช้ ChatGPT ใช่ไหม ChatGPT บางคนใช้ Gemini อ่ามีอะไรอีกอ่ะอ่าเก้ารอเก้าแล้วกันเนี่ย สรุปปุ๊บมันจะกลายเป็นตัวนี้ทันที อ่าตัวนี้นะ ตัวนี้ อ่าสรุปตัวนี้มันจะกลายเป็นนี้เอามาจากตรงนี้อ่า แต่ข้อเสียก็คือเวลาเอามาแล้วควรอ่านเนาะ เอ ไอ เนี่ยเอามาอ่านก่อนนะครับอ่านก่อน อ่านก่อนนะครับ เพราะว่าบางที มันอาจจะให้ข้อความที่เกินจริงเกินไป เกินจริงเกินไปเนาะดังนั้นเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> เราควรมาอ่านคัดกรองแล้วค่อยมาทำสรุปเนี่ย ก็มีแค่นี้ในบทที่สี่ง่ายๆเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บทที่สี่เนี่ย ควรทำเสร็จ ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นชิ้นงานควรทำชิ้นงานเสร็จแล้วส่งแบบประเมินไปเสร็จแล้ว แล้วก็ทำ ทำประเมินพอประเมินเสร็จแล้วตามประชากรที่ต้องการอย่างเงี้ยประชากรห้าสิบสามคนเนี่ย ครบแล้วก็หยุดรับคำตอบ แล้วค่อยเอา Google Form นะที่ครูสอนไว้ในอาทิตย์ก่อนนะครับ แปลงค่าแปลงค่าแปลงค่าเป็นชีตออกมาเป็นค่าเฉลี่ยกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและค่อยมาทำบทที่สี่ได้ นะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องต้องเสร็จ ต้องเสร็จส่วนนี้ก่อนถึงจะขึ้นบทที่สี่ได้เนาะ ดังนั้นใครที่เสร็จแล้วนะครับที่ครูสอนไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอามาทำได้เลยในบทที่สี่นี้เนาะอันนี้เป็นคลิปการสอน ถ้าไม่เข้าใจทักมาถามนะครับเผื่อมีครูพูดตกหล่นอะไร เนาะอ่าวันใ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 น